สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 119 นะคะ ใน EP นี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์ 30 สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวัย 36 ปีวันสุดท้ายนะคะ โดยปกตินะคะในวันเกิดหรือว่าก่อนวันเกิดของคุณผู้ฟัง มีแผนทำอะไรบ้างคะ ถ้าเป็นในช่วงวัยรุ่น เราก็มักจะคิดว่าวันเกิดปีนี้นะคะ เราจะได้อะไรจากเพื่อนจากครอบครัวจากคนที่เรารัก หรือว่าจะไปกินข้าวที่ไหนดีเลี้ยงฉลองยังไงดี จัดปาร์ตี้ยังไงดี หรือใครที่เป็นสายบุญก็ อาจจะไปทำบุญที่ไหนแบ่งปันอะไรยังไงที่ไหนดีนะคะ ทีนี้ปีนี้นะคะก็เลยคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำในวันก่อนวันเกิดนั่นก็คือการนั่งทบทวนตัวเองใน 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ในช่วงอายุ 1 ปีที่เราเติบโตขึ้น เราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ อะไรเพิ่มเติมมาในชีวิตบ้าง แล้วมีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมจาก 1 ปีที่ผ่านมาบ้างนะคะ แล้วก็เราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปอีกในอีก 1 ปีข้างหน้านะคะ ที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง เอมก็แบ่งนะคะเป็น 3 แง่มุมของชีวิต นั่นก็คือแง่มุมแรกก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แง่มุมที่ 2 ก็คือแง่มุมของการทำงาน แล้วก็แง่มุมที่ 3 คือเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันใครที่รู้สึกว่าจุดเรียนรู้นี้เนี่ยรู้เร็วก็ดีนะคะ หรือว่ามันเป็นมุมมองใหม่ที่เราอาจจะยังไม่ได้นึกถึงมัน หรือมันอาจจะยังมาไม่ถึง แต่เราก็จะได้ตระหนักรู้ไว้ว่าอ๋อถ้าฉันอายุเท่าเขา ฉันอาจจะได้เรียนรู้จุดนี้เหมือนกันนะคะ บางเรื่องอาจจะอินนะคะ บางเรื่องคุณผู้ฟังอาจจะไม่อิน อันนี้ก็นะคะ แล้วแต่เลยขึ้นอยู่กับความชอบ ความสนใจ ความถนัดของแต่ละคน หรือว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกัน หรือว่าพื้นฐานที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะ แชร์ประสบการณ์ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีประโยชน์นะ รู้แล้วดีก็รู้สึกดีใจที่ได้แบ่งปันนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ละมันทิ้งเอาไว้นะคะ ไม่เป็นไร มันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เรามีประสบการณ์นั้น แต่เมื่อนึกย้อนมาก็มันก็มีคนที่มีประสบการณ์เดียวกับเราเช่นเดียวกันนะคะ ก็ nice to know เนาะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเมื่อถึงวัยวัยหนึ่ง จุดของเวลาจุดหนึ่ง การซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองนั้นเป็นอะไรที่ดีที่สุดค่ะ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ต้องพยายามชอบ ไม่ต้องพยายามไม่ชอบ บอกรักเมื่อมีโอกาส กอดเมื่อเราอยากกอด ร้องไห้ออกมาเมื่อเรารู้สึกไม่ไหว บางทีการที่เราซื่อตรงกับตัวเองอ่ะมันเหมือนการสะท้อนตัวตน สะท้อนความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเรานะคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งเราอาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องแคร์ตัวเองมากขึ้น แคร์คนอื่นน้อยลง นั่นคือการซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ ทุกความสัมพันธ์ต้องมีช่องว่างระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก คนรัก ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะคะ ทุกความสัมพันธ์ล้วนต้องมีช่องว่าง ระยะห่างระหว่างกันและกัน เคารพในพื้นที่ส่วนตัว ทุกคนต้องมีเวลา ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ ต่อให้เราสนิทสนมกันแค่ไหน รักกันแค่ไหน ทุกคนต้องมีพื้นที่และเวลาส่วนตัวนะคะ ข้อที่3นะคะ เปิดโอกาสให้ได้เปิดใจ แล้วก็ feedback อย่างจริงใจเพื่อให้เราจะได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะ พูดอย่างแบบเราตัดอารมณ์เนาะ พูดกันด้วย fact and data อยากได้อะไร อยากเปลี่ยนอะไร ให้พูดกันตรงๆเลย อย่าแบบอย่างงอนอย่าเวียง อย่าคิดว่าเขาจะรู้ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้ บางอย่างตัวเราเรื่องของเราเรายังไม่รู้เลยนะคะ เราจะมาคาดหวังให้คนอื่นเขารู้ได้ยังไงนะคะ บางทีเมื่อก้าวข้ามผ่านความอารมณ์แบบลบๆ ความงอน ความไม่พอใจอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ถ้าเรา feedback หรือบอกตรงๆไปนะคะ คนที่เราต้องการจะสื่อสารกับเขาอะเขาน่าจะเข้าใจเรามากขึ้น บางทีเขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาทำอย่างนั้นกับเรา บางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่พอรู้แล้วเขาก็ถ้าเขารักเราจริงเนาะเขาก็อาจจะอยากปรับตัวเข้าหาเราปรับปรุงตัวเองให้โอเคเราเข้าใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่เธอไม่ชอบเธอไม่โอเคนะคะ อยากให้เปิดโอกาสให้ได้เปิดใจระหว่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็ตามนะคะ ข้อที่4 ใช้เวลากับคนที่เรารักแล้วก็รักเราอย่างจริงใจให้มากขึ้นนะคะ เรามักจะใช้คำว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลา แต่อะไรที่สำคัญเราจะมีเวลาสำหรับมันเสมอนะคะ อยากให้มีความรู้สึกที่แบบรู้งี้ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะ คือโอกาสที่เราจะได้อยู่กับคนที่เรารัก เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่มีค่าของตัวเราควรจะได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วก็รักเราอย่างจริงใจนะคะ ข้อที่ 5 เอาตัวเองออกห่างจากคนหรือความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ชีวิตอ่ะมันสั้นเกินกว่าจะทนทุกข์กับคนที่เป็นมลพิษในชีวิตนะคะ บางคนอยู่ด้วยแล้วอึดอัดไม่มีความสุข มีแต่คำพูดร้ายๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เรารู้สึกหดหู่ เราจะทนอยู่กับความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นอยู่ทำไม ในเมื่อชีวิตเราเราเลือกได้นะคะ ชีวิตมันสั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้เลยดีกว่านะคะ ข้อที่ 6 ใช้เวลาหัวเราะร้องไห้ ระบายความทุกข์แบ่งปันความสุขความทุกข์กับเพื่อนดีๆสักคนเพราะมันโคตรจะรู้สึกจะดีเลยแค่ได้รู้ว่าเฮ้ยมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเราเพื่อนลองหันไปดูนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนคนไหนที่เรารู้สึกว่าแค่มีคนคนนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเกิดมาแล้วมันคุ้มค่าแหละที่ได้เกิดมาได้เป็นเพื่อนกับคนคนนี้นะคะถือว่าเราแบบได้กำไรชีวิตจริงๆข้อที่7นะคะมองการเปลี่ยนแปลงในบทบาทในความสัมพันธ์อย่างเข้าใจนะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่ออายุหนึ่งเราจะเริ่มเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยกำลังกลายเป็นเด็กที่อาจจะต้องการการดูแลมากขึ้นเขาไม่ได้เดินเร็วกระฉับกระเฉงเหมือนเดิมแล้วเขาต้องการเวลาจากเรามากขึ้นต้องการความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงนี้มากขึ้นนะคะหรือเรากำลังเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากลูกกำลังกลายเป็นพ่อแม่เราอาจจะรู้สึกว่าขอบคุณพ่อแม่เรามากขึ้นเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ้ยตอนเด็กๆเราเป็นแบบนี้ลูกเราก็คล้ายๆกันนะคะการมองความเปลี่ยนแปลงในบทบาทแล้วก็ความสัมพันธ์อย่างเข้าใจอ่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ระหว่างคนในครอบครัวของเราหรือว่าครอบครัวใหม่ที่เรากำลังสร้างกับคนรักเราจะมองมันอย่างเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะข้อที่8นะคะเลิกถามคำถามที่ถามหรือว่าพูดเพื่อทำลายความเงียบบางทีเงียบดีกว่าถามหรือดีกว่าพูดนะคะเช่นคำถามประมาณว่าเมื่อไหร่มีแฟนเมื่อไหร่แต่งงานเมื่อไหร่มีลูกเมื่อไหร่มีลูกคนที่2ในใจคือแบบ ทำไมอ้วนทำไมผอมทำไมคล้ำทำไมขาวนะคะมันควรจะหยุดได้แล้วบางทีการที่แบบไม่มีอะไรจะพูดเงียบดีกว่านะคะยิ้มให้หรือคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศก็ยังจะดีสักกว่านะคะข้อที่9นะคะยอมรับความแตกต่างระหว่างกันและกันในทุกๆความสัมพันธ์นะคะเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมด เราทุกคนแตกต่างเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกันเนาะอย่างเอมกับแฟนเนี่ยนะคะเอมเป็นคนที่สมองอาจจะคล้ายๆผู้ชายก็คือเราจำทุกอย่างเป็นภาพเราจะมีความจำทิศจำทางจำเส้นทางอะไรต่างๆได้ดีในขณะในทางตรงข้ามกันนะคะแฟนเองก็เป็นคนที่จำรายละเอียดในวันที่ต่างๆในพ.ศ.ต่างๆในปีต่างๆได้อย่างดีซึ่งเราก็เหมือนสลับบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันนะคะคนนึงก็เป็นคนบอกทางคอยบอกทางให้ในเวลาที่เราต้องการจะไปไหนมาไหนด้วยกันในขณะที่อีกคนนึงก็คอยรีมายว่าเฮ้ยมันจะครบรอบอะไรสักอย่างมาถึงวันที่นี้แล้วเราไปเรียนต่อพร้อมกันในปีไหนซึ่งสิ่งนี้เอ็มจำไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีที่มีคนที่ต่างจากเราแล้วก็มาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดนะคะถ้าเราจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นข้อด้อยมันก็เป็นข้อด้อยแหละแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นจุดดีที่มาเติมในจุดที่เราขาดมันก็น่าจะทำให้มีความสุขแล้วก็มองเห็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีระหว่างกันและกันมากกว่านะคะข้อที่10นะคะเมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนอกจากความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วมันยังรวมถึงความสัมพันธ์กับตัวเองด้วยนะคะเราควรจะใจดีกับตัวเองให้เหมือนที่เราใจดีกับคนอื่นใครจะใจร้ายกับเราใครจะแบบทำตัวร้ายๆกับเราก็ได้แต่เราห้ามร้ายกับตัวเองโดยเด็ดขาดเราดีในแบบของเรา นะคะ จงชื่นชม จงยินดี จงดีใจในความเป็นตัวเราเองนะคะ อย่าตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองในคำพูดร้ายๆแบบไม่เห็นจะสวยเลย แกมันไม่คนไม่เก่ง เราเหมือนเพลย์แบบเหมือนเทปอะแล้วก็บอกตัวเองอยู่อย่างนั้นอะเราก็จะเชื่อว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังคำพูดในหัวที่เวลาเราคุยกับตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ ใจดีกับตัวเองให้มากๆข้อที่ 11 นะคะ พยายามเข้าใจตัวเองให้มากที่สุด เหมือนพยายามทำตัวเองให้เป็นแฟนหรือเป็นคนรักของตัวเราเอง พยายามเข้าใจเขาว่า เฮ้ยตัวเราชอบอะไรกันแน่ ตัวเราถนัดอะไร ทำอะไรได้ดี เราสนใจอะไร แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยของตัวเราเอง เราจะไปเข้าใจคนอื่นได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจตัวเองและเป็นตัวเองในอย่างที่ตัวเราเป็นให้ได้มากที่สุดนะคะ ข้อที่ 12 นะคะ ขอบคุณเมื่อเรารู้สึกขอบคุณ ขอโทษเมื่อรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ถูกต้องอย่างจริงใจ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่บางทีเราก็หลงลืมไป ไม่ได้ทำหรือว่ามองข้าม ลองขอบคุณคุณแม่ที่เสียเวลาทำอาหารให้เรากิน กินแล้วแบบอร่อย ชมเขาสักหน่อยว่าเฮ้ยอร่อยมากเลย แค่นี้นะคะ คนทำก็ยิ้มแก้มปริแล้ว หรือว่าคนใกล้ๆตัวเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราแต่เรารู้สึกดีก็ขอบคุณนะคะ หรือบางทีเราเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป มันไม่เป็นการเสียหน้าเลยที่เราจะพูดคำว่าขอโทษ ขอโทษนะ ที่จังหวะนั้นเราอารมณ์ไม่ดีแล้วเราดันพูดคำคำนั้นออกมา ทำให้เสียใจใช่ไหม ขอโทษจริงๆนะ แค่นี้นะคะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันอ่ะมันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนฝูงหรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ เป็นเรื่องง่ายแล้วก็อย่าละเลยเขานะคะ ต่อมาในมุมของการทำงานนะคะ ในข้อที่ 13 สิ่งที่ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเลยก็คือว่าถ้าเราลดการนินทาเนาะและเราเพิ่มการ feedback อย่างจริงใจเนี่ยมันทำให้เราได้เติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างมหาศาลเลยนะคะ การนินทามันคือเพิ่มพลังลบ พลังของความไม่พอใจคนคนนั้นที่เรากำลังพูดถึง สร้างความไม่พอใจให้มากขึ้น นอกจากตัวเราเองแล้วคนที่ได้ยินเขาก็จะไม่พอใจคนคนนั้นที่เรากำลังพูดถึงก็ได้ แต่ว่าการที่พอเราก้าวข้ามผ่านของความรู้สึกลบๆเนี่ย แล้วเรากล้าที่จะ feedback อย่างจริงใจ ตัวเราเองอาจจะเจ็บหน่อย คนที่ได้ฟังอาจจะเจ็บมากขึ้นนิดนึง แต่ว่าเราได้เติบโตแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกัน เราพัฒนาความกล้าที่ จะบอกที่จะตักเตือนหรือว่าที่จะ feedback เขาว่าเราว่ามันยังมีอีกวิธีนึงที่ทำแล้วมันอาจจะได้ผลเหมือนกันก็ได้แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะลองเสนอเป็นทางเลือกไปมันจะดีกว่าหรือว่าการที่เรากล้าที่จะบอกเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมทีมว่าเฮ้ยจริงๆเรารู้ตัวว่าเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้นแบบเราอยากจะให้ feedback เราอย่างจริงใจเลยเราคงเสียใจเหมือนกันแต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะดีกว่าที่เราจะไปรู้จากคนอื่นหรือว่าเราไม่เคยรู้อะไรเลยว่าเราทำอะไรดีหรือไม่ดีนะคะแล้วก็อยากจะให้เขาลองบอกเราอย่างจริงใจว่าสิ่งที่เราทำเรายังมีช่องว่างในการพัฒนาตรงไหนได้อีกนะคะอันนี้คือทำให้เรารู้สึกเติบโตในการทำงานอย่างมากๆเลยนะคะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆข้อที่14นะคะก็คือ enjoy กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันแต่ละก้าวของตัวเองชื่นชมตัวเองระหว่างทางนะคะแม้ว่าความสำเร็จนั้นมันจะเล็กน้อยมากแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ว่าเมื่อเราเห็นความสำเร็จเห็นก้าวเล็กๆของตัวเองมันจะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เฮ้ยตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าเราต้องใช้เครื่องปริ้นในออฟฟิศแบบนี้อ๋อแบบนี้มันง่ายกว่าเราสามารถผูกสูตร Excel ที่ใช้เวลาแบบบางทีเราเคยทำครึ่งวันแต่ตอนนี้มันใช้เวลาแค่5นาทีในการทำเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันสร้างความภูมิใจความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราได้พบกับความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ข้อที่15นะคะลองหามุมที่เป็นความสุขในการทำงานของเราเนาะแล้วพาตัวเองไปในจุดที่เรามีความสุขให้บ่อยมากขึ้นเช่นมุมที่เวลาเราทำงานเป็นทีมแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันมีความสุขจังเลยกับการที่เราได้อยู่กับทีมนี้เราได้ทำงานกับเพื่อนร่วมทีมของเราหรือว่าการได้ออกไปพบปะลูกค้ามันทำให้เราได้รับข้อมูลที่จำเป็นที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็เอามาพัฒนางานของตัวเองได้หรือว่าถ้าเราเป็นสุดยอดนักขายเรารู้สึกว่าการที่เราออกไปขายสินค้าหรือว่าบริการอะ พอเราขายได้แล้วมันมีความสุขมากๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเล็กรายน้อยก็ตามแต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันมีความสุขก็พาตัวเองไปจุดนั้นบ่อยๆนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุขระหว่างทางในการทำงานไม่ใช่เฉพาะวันที่รับเงินเดือนไม่ใช่วันที่รับโบนัสแต่เพียงอย่างเดียวหรือว่าไม่ใช่วันที่เฮ้ยเป็นวันหยุดแล้วเราถึงจะมีความสุขนะคะลองหามุมที่เป็นความสุขในการทำงานของเราในแต่ละวันแล้วก็พาตัวเองไปที่จุดนั้นบ่อยๆนะคะข้อที่16หาเพื่อนร่วมงานพี่ที่เราไว้ใจหรือเจ้านายหรือว่าใครสักคนที่กล้าที่จะตักเตือนเรากล้าที่จะเห็นต่างแล้วก็กล้าที่จะ feedback นะคะเอ็มรู้สึกว่า คนเหล่านี้เนี่ยเขาจริงใจกับเรามากแค่ไหนนะคะที่จะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะเตือนอันนี้เราต้องหาคนแบบนี้ไว้สักคนหนึ่งในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเห็นอีกมุมมองหนึ่งที่ตัวเราไม่เคยเห็นตัวเองมาก่อนข้อที่17นะคะพัฒนาตัวเองให้เหมือนเป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตประจำวันวันไหนที่คิดว่าเก่งแล้วอะให้ challenge ตัวเองให้ไปในจุดที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเก่งกว่าเดิมได้เติบโตได้มากกว่าเดิมพัฒนาตัวเองเนี่ยในที่นี้คือทำงานให้เร็วขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ตรงจุดมากขึ้นแล้วก็โฟกัสในงานที่มันสำคัญและมันจำเป็นให้มากขึ้นนะคะพัฒนาตัวเองอาจจะเป็นการที่ไปฝึกอบรม on the job training หรือว่าอ่านหนังสือที่มันช่วยให้การทำงานของเรามันง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างนี้ก็เป็นต้นนะคะข้อที่18นะคะเมื่อเราถึงจุดหนึ่งเราต้องยอมรับว่ารุ่นน้องหรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีจุดที่เก่งกว่าตัวเราเราถึงจุดที่เราจะต้องเปิดโอกาสเปิดใจแล้วก็เปิดเวทีให้กับน้องๆหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเขาได้แสดงความสามารถแล้วก็บอกตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างแต่เราควรจะใช้ความเก่งของน้องๆให้เป็นแล้วก็ให้ชาญฉลาดทำให้ผลงานของเราของทีมเรามันเติบโตและประสบความสำเร็จได้แล้วก็ให้เครดิตเขาให้เครดิตทีมนะคะเราก็จะเป็นหัวหน้าทีมหรือเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่ที่น่ารักแล้วก็น่าเคารพมากขึ้นนะคะในสายตาของน้องๆเนาะข้อที่19นะคะลองทำอะไรที่ต่างจากเดิมไปบ้างเพื่อให้เราได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคืออะไรที่เราทำเดิมๆแล้วมันไม่ work อ่ะมันต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้องลองปรับลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเลยเพื่อที่ว่าเราจะได้เติบโตเติบโตในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยการเติบโตในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดดแต่ว่ามันทำให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวันกล้าที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ของตัวเองมาทำอะไรที่เราไม่ถนัดเราอาจจะไม่มั่นใจแต่ว่ามันก็สร้างความตื่นเต้นความแปลกใหม่ในการทำงานให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะข้อที่20นะคะแต่งตัวแต่งหน้าไปทำงานสร้างความสดชื่นให้กับตัวเองเอ็มรู้สึกว่าเฮ้ยความสุขของเราในการไปทำงานก็คือการที่ได้เห็นเพื่อนร่วมงานอ่ะเขาแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆแต่งตัวดีๆมาทำงานแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะมันเจริญหูเจริญตาเพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นสิ่งที่น่าเจริญหูน่าเจริญตาในสังคมการทำงานของเรานะคะคือเราอาจจะไม่ได้แต่งเพื่อไปอวดตัวเองแต่ว่าเพื่อสร้างความเบิกบานสร้างความสุขเป็นสีสันในชีวิตของตัวเราเองนั่นเองนะคะข้อที่21นะคะบริหารเวลาของตัวเองให้ดี work ให้ smart นะคะไม่ใช่ work hard แต่เพียงอย่างเดียวเราควรจะทำเรื่องยากๆในช่วงเช้าแล้วช่วงวันที่เหลือมันก็จะง่ายกว่าเดิมอันนี้จริงๆนะใครที่ยังไม่เคยลองอยากจะแนะนำให้ลองนะคะต่อไปนะคะในเป็นแง่มุมในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วล่ะข้อที่22นะคะ อยากจะให้ลองใช้เงินที่เรามีซื้อประสบการณ์แทนสิ่งของดูนะคะ เขาบอกว่าการใช้เงินไปกับการซื้อประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะประเดี๋ยวประดาว แต่มันสร้างความประทับใจแล้วก็สร้างความติดตรึงใจแล้วก็สร้างความสุขได้ยาวนานกว่าการแค่ซื้อสิ่งของในราคาเท่ากันนะคะ อันนี้อยากจะให้ลองเพราะว่าเอมก็ลองแล้วแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มจริงๆนะกับเงินเท่าๆกัน 1,000 บาทอาจจะซื้อเสื้อได้1ตัว 1,000 บาท เราอาจจะลองเปลี่ยนเป็นแบบนั่งรถไฟลองไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไป มันก็อาจจะได้เห็นจังหวัดที่เราเคยไปแล้วแหละ ในมุมมองที่แตกต่างออกไป ในมุมมองที่แปลกออกไปนะคะ ข้อที่ 23 นะคะ เล่นสนุกให้มากขึ้น คือบางทีเนี่ยเวลาที่เราเติบโตมา เรื่อยๆ ความสนุกพื้นที่ เด็กๆของเราอะมันมักจะถูกกลืนหายไปเรื่อยๆนะคะ เล่นสนุกอาจจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะหรอก เราอาจจะใช้เวลา 5 นาที 10 นาทีไปกับเรื่องสนุกที่เราชอบ เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกไปกับเรื่องสนุกที่เราแบบอยากจะทำนะคะ เรื่องสนุกที่เราสนใจมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ทอง แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะคะ หามุมเด็กๆในตัวเองให้มากขึ้นให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วชีวิตเราเรารู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นเหมือนเด็กๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามองเด็กๆนะคะ อยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ในวัยของลูกๆหลานๆแล้ว เราจะเห็นว่าเด็กอ่ะเขามีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมาก ความสุขเขาไม่ยากเลย ความสุขเขาง่าย simple มากๆนะคะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลองสังเกตลูกหลานของท่านดูนะคะ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่า ทำแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเหรอลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 24 นะคะ ออกกำลังกายด้วยเป้าหมายที่ว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อให้เรามีความสุขนำพาความสดชื่นกลับมาคืนให้กับตัวเรา หรือว่าออกกำลังกายด้วยเป้าหมายที่ว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แทนการตั้งเป้าหมายว่าฉันจะลดน้ำหนัก ฉันจะหุ่นดีจะอะไรก็ตามนะคะ หาจุดพอดีของตัวเอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเท่าที่เราจะทำได้ ออกกำลังกายให้มันเหมือนว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนการกินข้าวในแต่ละวันของเรานะคะ ข้อที่ 25 ค่ะ you are what you eat นั้นเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ 70% ของการที่เราจะมีสุขภาพดี หรือว่าการที่เราจะสามารถที่จะ balance อะไรต่างๆในร่างกายของเราได้เนี่ย มันล้วนแล้วมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีแรงบันดาลใจ ยังหาพลังในการที่จะแบบโอ๊ยหันมากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรืออะไรก็ตาม ให้ลองไปตรวจสุขภาพดูนะคะ คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจจากการแบบโอ้เห็นคอเลสเตอรอลที่พุ่งสูงขึ้นน้ำตาลในเลือดไตรกลีเซอไรด์อะไรต่างๆที่แบบโอ้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อะไรที่เคยกินในวัยแบบ 20 ต้นๆ 30 ต้นๆนะคะ เคยกินได้โรคภัยต่างๆไม่ถามหา ตอนนี้เมื่อถึงวัยแบบ 30 กลางๆ จนถึง 40 เนี่ยนะคะ อะไรที่ไม่เคยมีมันก็มีได้ง่ายขึ้น ค่าอะไรที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีได้มากขึ้นนะคะข้อที่ 26 นะคะ พาตัวเองไปในจุดที่มีความสุขบ่อยๆ ลองถามตัวเองอย่างที่เราบอกเนาะ ให้พยายามทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้มากที่สุด จุดที่มีความสุขอะไรที่มีความสุขพาตัวเองไปบ่อยๆ เมื่อถึงวัยนึงเราอาจจะอยากจะอยู่กับธรรมชาติเงียบๆ เราอยากจะไปวิ่งเล่นในสวน เราชอบทำอาหารเล่นกับลูกหลานอ่านหนังสือที่ชอบ ร้องเพลงในห้องน้ำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุข พาตัวเองไปจุดนั้นบ่อยๆนะคะ ข้อที่ 27 นะคะ ขอบคุณตัวเองในทุกๆเช้าที่ตื่นมาแล้วชีวิตของเรามันยังปกติธรรมดาอยู่ เรายังมีลมหายใจ เรายังตื่นเช้ามาทำงานได้ เรายังกินข้าวได้ปกติ ยังรู้สึกว่าข้าวมันอร่อย ยังเดินได้ ยังวิ่งได้ ขอบคุณในทุกความปกติธรรมดาของชีวิต เพราะเมื่ออะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ปกติ เช่นวันนึงเราอาจจะเดินไม่ได้ เราจะค้นพบว่าเราไม่เคยขอบคุณเลยนะ ว่าแบบทุกวันนี้เดินได้ปกติ ขาแขนยังแข็งแรงแบบปกติอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตมันรู้สึกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วมันแย่เหลือเกินมันเหนื่อยเหลือเกินมันหนักเหลือเกินอย่างน้อยที่สุดลองขอบคุณตัวเองที่ยังมีความปกติธรรมดาของชีวิตของสุขภาพในปัจจุบันอะไรแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรายังโชคดีเรายังมีแรงเรายังมีลมหายใจข้อที่ 28 นะคะใช้เงินกับอะไรที่มันคุ้มค่าเงินใช้เงินกับอะไรที่ถ้าเราจะซื้อสิ่งของสักชิ้นหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ตามแฟชั่นตามเทรนด์อะไรมากแล้วเราอาจจะซื้ออะไรที่มันเหมาะกับเรามันคลาสสิกมันใช้ได้นานใช้ได้ทนแล้วก็ยังดูดีนะคะแทนการซื้ออะไรที่มันฉาบฉวยในราคาที่แบบถูกกว่าแต่มันไม่ได้คุ้มเงินใช้แป๊บเดียวเปื่อยใช้แป๊บเดียวพังใช้แป๊บเดียวมัน out of trend ไปแล้วนะคะข้อที่ 29 นะคะแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองทำได้แบ่งปันในที่นี้อาจจะนอกเหนือจากเรื่องเงินแล้วอาจจะแบ่งปันในเรื่องของประสบการณ์ความรู้ที่เรามีนะคะอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าแบ่งปันเวลาไปทำอะไรดีๆให้กับสังคมถ้าคุณอาจจะตารางค่อนข้างแน่นอยู่แล้วอาจจะสนับสนุนหรือแบ่งปันเป็นกำลังเงินสนับสนุนสังคมหรือว่าคนที่เขามีกำลังน้อยกว่าเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะข้อที่ 30 นะคะมีเงินไว้อุ่นใจดีค่ะมีดีกว่าไม่มี มีเงินสำรองเก็บออมลงทุนให้งอกเงยให้เงินทำงานใช้จ่ายอย่างมีสติใช้ชีวิตรวยเราจะจนใช้ชีวิตแบบจนลงหน่อยเราก็จะรวยนะคะเราจะเติบโตแล้วก็ สวยงามในทุกช่วงวัยของชีวิต แล้วก็พยายามเป็นภาระให้กับโลกนี้สังคมนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือ 30 ข้อทั้งหมดนะคะที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้ในช่วง 1 ปีของอายุ 36 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จะ 40 แล้วจริงๆนะ ในวันพรุ่งนี้เราจะ 37 แล้วนะคะ มันก็อาจจะแบบทำให้เราแพนิคนิดหน่อย แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ในทุกๆช่วงวัยของเราอ่ะมันสวยงามมันมีแง่งามของมันเราได้เติบโตไปพร้อมๆกับทุกช่วงวัยของชีวิตของเรา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบได้เรียนรู้ก็คือว่าการที่เราเกิดมาเนี่ยครั้งหนึ่งเราก็ควรจะเป็นภาระของโลกให้น้อยที่สุดจริงๆนะ เช่นเราไม่ควรจะกินแบบมีฟู้ดเวสต์เหลือ เราไม่ควรจะกินทิ้งกินขว้าง เพราะมันมีคนที่แบบเขามีน้อยกว่าเราแล้วโอกาสเขาน้อยกว่าเรา แล้วเขาไม่มีจะกิน แต่เราดันกินทิ้งกินขว้าง หรือว่าเราใช้อะไรไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือย เราไม่สามารถ reuse หรือ recycle ในสิ่งที่เราใช้ในชีวิตได้ แล้วก็ก่อให้เกิดขยะมากมายส่งผลต่อทั้งสังคมทั้งสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราอยากเกิดมาแล้วก็ตายไปอย่างแบบไม่เป็นภาระของใคร ไม่เป็นภาระของโลก ไม่อยากเป็นภาระให้กับสังคมหรือครอบครัวอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดที่แบบ ได้เรียนรู้จริงๆในวัย 36 นะคะ ก็หวังว่า episode นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy นะคะ ใครที่รู้สึกว่า บางเรื่องก็คิดไม่ถึงก็จะรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ถ้าได้บทเรียนหรือจุดเรียนรู้ของเอมไปแล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณผู้ฟังนะคะ ก็จะยิ่งดีใจขึ้นไปใหญ่ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีที่ 37 ที่สวยงามแล้วก็สง่างามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ฟังแล้วชอบฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะ feedback ว่าทำแล้วทำสิ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ รายการน่าสนใจมากขึ้นก็สามารถ DM มาคุยได้นะคะใน Facebook Page ของ Keep Me Busy นะคะ หรือว่าในทุกช่องทางของ The Infinity เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Page นะคะ YouTube หรือว่าทาง Blockdit ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ EP นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ